ขอต้อนรับทุกท่านสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยด้วยความยินดียิ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มีบุคลากร 32 คน นำโดยนางธารินีราชสีห์ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ พร้อมด้วยคุณครูกาญจนาเคนศรี คุณครูศศิวัฒน์สุริยะแก่นทราย และคุณครูพัทยาแสนจำสาร รองหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โดยมีครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 6 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 7 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 6 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 7 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 7 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 8 คน และมีนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู จำนวน 3 คน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้รับผิดชอบดูแลหลักสูตรโครงการส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตามแนวทางของสสวท และสอวน เป็นหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน และเน้นทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โดยมีคุณครูกนกนันท์วรรณภาสเป็นหัวหน้าโครงการส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ นอกจากนี้ได้รับผิดชอบโครงการห้องเรียนพิเศษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งได้แก่ โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม โครงการห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์การแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพประยุกต์ โครงการห้องเรียนพสวท สู่ความเป็นเลิศ ในโครงการห้องเรียนพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้จัดกิจกรรมพิเศษต่างๆ ให้ทุกระดับชั้น เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเป็นรายบุคคลอย่างเต็มศักยภาพ เน้นทักษะการคิดระดับสูง ด้านกระบวนการแก้ปัญหา การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการคิดอย่างสร้างสรรค์ ได้แก่ กิจกรรมปรับพื้นฐานความรู้ทางวิชาการก่อนเปิดภาคเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียนชั้นม.1 และกิจกรรมสานสัมพันธ์น้องพี่ กิจกรรม Activity Lab กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการคิดไบรท์ กิจกรรมพัฒนาความรู้ทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ขั้นสูง กิจกรรมสอบทักษะทางวิชาการ กิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์กับครูชาวต่างชาติ ค่ายภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ค่ายภาษาอังกฤษเพื่อการนำเสนอ กิจกรรมอบรม GSP ค่ายดาราศาสตร์ กิจกรรมจุดประกายนักคิดรุ่นเยาว์ กิจกรรมนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ค่ายติววิชาการ กิจกรรมสอนเสริมเติมความรู้ทางวิชาการ กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ อพวช กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สแกราช โครงการศึกษาดูงานต่างประเทศ กิจกรรมทัศนศึกษาและปัจฉิมนิเทศ นอกจากนี้ยังได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียนสู่การสอบแข่งขันโอลิมปิกวิชาการ ส่งผลให้ได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ นักเรียนผ่านการคัดเลือกโอลิมปิกวิชาการ สอวน สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ค่าย1 ปีการศึกษา 2567 ได้แก่ นายปรกฉัตร ผาวงหา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศกิจกรรมจรวดขวดน้ำประเภทแม่นยำ เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค ประจำปี 2567 มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาทางสุขภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดแผนงานการเกษตร ตามแนวพระราชดำริที่เหมาะสมกับพื้นที่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค ประจำปี 2567 ณ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญเงิน ในการเข้าร่วมสอบแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ระดับเขตตรวจราชการที่ 12 ร้อยแก่นสารสิน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ในการแข่งขันซูโดกุระดับมัธยมศึกษา และการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รายการ Supreme KST Logic Games 2024 ระดับประเทศจำนวน 5 คน ได้รับรางวัลชนะเลิศและรางวัลระดับเหรียญทอง ในการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่นเขต 1 ณ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน รวมทั้งหมด 13 รายการ นักเรียนมีผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานเต็ม 100 คะแนน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2567 รายวิชาคณิตศาสตร์ จำนวน 2 คน ได้แก่ เด็กชายสุวิชาประภา และเด็กชายภูริพัฒน์รองศักดิ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้มีการจัดอบรมพัฒนาครู เพื่อพัฒนาความสามารถทางคณิตศาสตร์ของนักเรียน โดยมีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ อบรมวิทยากรโรงเรียนเครือข่าย โครงการวิทยาศาสตร์พลังศิษย์ โดยคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ร่วมเป็นวิทยากร สาขาคณิตศาสตร์ นอกจากนี้ในทุกสัปดาห์ได้ร่วมกันวางแผนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC ในการดำเนินงาน สรุปงานต่างๆ เพื่อพัฒนางาน พัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในด้านการจัดการระบบสารสนเทศของโครงการห้องเรียนพิเศษ ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มีหลักการ ลดการใช้กระดาษโดยใช้ระบบคลาวด์แทน บริหารจัดการบนหลักการ PDCA เพื่อให้ระบบมีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเว็บไซต์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และเพจ Facebook ซึ่งจะอัปเดตข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นช่องทางติดต่อสื่อสาร และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ อีกทั้งยังมีการทำข่าวประชาสัมพันธ์ Math News เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมและผลงานต่างๆที่ได้จัดทำขึ้น และจัดทำโครงการกล่องเก็บโทรศัพท์ เพื่อให้นักเรียนมีสมาธิในการเรียนมากขึ้น ตั้งใจเรียนมากขึ้น โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย โดยการนำของผู้อำนวยการดร.คมสัน ชุมอภัย ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจ เชื่อมั่นในคุณภาพ ให้โรงเรียนได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของบุตรหลานของท่าน ขอขอบคุณค่ะ